ตอนนี้กำลังเอาแมคโครขึ้นรถนะคะ มี ใช้ไปคัน สามจุดห้า ตันเอาไปเคลียร์พื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ อ๋อลูกค้าบอกว่าลูกค้าจะเทปูน เดี๋ยวไปดูตอนเอาแมคโครขึ้นกัน <laughs> ล้อลอย ไป ขึ้น แดด ขึ้นแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยว ไป ถึงหน้างานแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าลักษณะงานจะประมาณไหนคร่าวๆที่ตีไว้ก็น่าจะ สามชั่วโมง ไปค่ะ Let's go ตอนนี้แมคโครมาถึงหน้างานแล้วนะคะ หน้างานเราวันนี้ปรับพื้นที่ บริเวณรอบๆบ้าน เดี๋ยวไปดูการทำงานกัน เรียบร้อย อันนี้ขออนุญาตเจ้าของบ้านถ่ายแล้วนะคะ มาทำงานอยู่ที่บ้านของลูกค้า กองดินนะคะ จะเป็นกองดินตรงนี้ ก็คือหมดเลย จะดันออกมาแล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันได้ระดับนะคะ ได้ยินเสียงอะไรไหม บุ้งกี่ สะเทือนงอกแงกงอกแงกงอกแงก นู่นนะคะ ระดับนู้นจะเป็นระดับที่ เราจะปรับให้เสมอกัน จะมีเสาไว้บ้างแล้ว แล้วก็ดินตรงนี้มันจะสูงกว่านะคะ เดี๋ยวดัน slope ไปฝั่งนู้น กันน้ำไหลย้อนเข้ามาที่ตัวบ้าน อันนี้เจ้าของบ้านบอกว่า ใกล้ฝั่งไหนดันไปฝั่งนั้น ได้เลย เจออะไรอ่ะ อึ่งอ่าง ตอนนี้ก็กำลังโยนดินจาก ด้านข้างหลังที่เราตะกุยรวมกันมานะคะ มาวะมาไว้ตรงตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะดัน เข้าไป อืม อึ้ง อ่าง อึ้ง
อึ่งกกด้วย
ศูนย์สองอีกแล้ววะเฮ้ย
โดนอึ่งยาง
ศูนย์สอง
โดนอึ่งยาง
<laughs> ได้อึ่งไปสองตัว
ไอ้นี่เดี๋ยวให้ดันไปทางนู้นใช่ไหม
ใช่ครับดันได้เลยเข้าไปข้างในได้เลย
ถ้าถามว่าทำไมเมื่อกี้ไม่จับอึ่งเอง กลัว <laughs> ไม่ได้กลัวอึ่งอ่างนะ แต่แบบไม่ไม่อยากจับมันอะถ้าเป็นกบอะยังพอจับได้ แต่ อึ่งอ่างมันแบบ เข้าใจ feel อึ่งอ่างในห้องน้ำปะที่มันจะแบบ หยิกหยิกหยิหยิมืออะก็เลย ชี้ให้เจ้าของบ้านมาเอาไปทำกับข้าวดีกว่าเพราะว่า ถึง หนูเอาไปก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะจ๊ะเอาให้คนที่เขาอยากได้ดีกว่าเนาะ ที่จริงก็คือข้ออ้างแหละไม่อยากจับ <laughs>
ไปไปเกี่ยวข้าวกันหรือไปจับปลากัน
เกี่ยวข้าวค่ะ นี่ อันนี้กำลังดันดินแล้วนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากอีสานรู้สึกว่าตัวเองอ้วนขึ้นเยอะมากอะ อยู่ชัยนาทคือไม่ค่อยได้กินอะไรวันๆนึงใช่ไหมแต่ หมาจริงหมาปลอมเนี่ยแต่อยู่อีสานนี่คือกินทั้งวันกินฉ่ำ ตื่นขึ้นมากินออกไปเกี่ยวข้าวกินตอนเที่ยงกินตอนเย็นกินตอนกลางคืนกิน ดู อ้วนมาก อันนี้เรามาทำงานช่วงบ่ายนะคะ ลูกค้าโทรไปตอนประมาณเกือบเกือบเที่ยง ไม่ไม่ใช่เกือบเกือบเที่ยงประมาณสิบโมงครึ่งแต่พอดีว่าน้าคนขับแมคโครติดธุระเราก็เลยมาทำงานตอนบ่ายนะคะแต่คาดว่าน่าจะไม่เกินห้าโมงเย็นก็จะเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวให้แมคโครทำงานไปแล้วก็พอมาพอได้มากกว่านี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ อันนี้ก็ กำลังดันให้ได้ระดับอยู่นะคะ พื้นที่เราดันออกไปข้างหน้านู่นแล้วจะถึงตรงนู้น
อืม เดี๋ยวเขาก็ดำปาก
อันนี้ก็ ไล่ดินปรับระดับ ตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่มาได้เยอะแล้วนะคะนี่ ฝั่งนู้นฝั่งนู้นจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเข้าไป ในระหว่างช่องต้นไม้ไม่ได้ นี่ แล้วตอนนี้เราก็ นั่งอยู่ หลังจากที่แอบอู้ไปกินข้าวมา ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้า ก็เลยไปกินข้าวมานะคะ รู้ตัวอีกทีคือ อู้ แม่ครูทำงานใกล้จะเสร็จแล้ว เกือบโดนแล้วไหมล่ะ นี่ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เคลียร์อยู่ตรงนู้น มา เราแอบ อู้กันต่อ หยอกเล่น เดี๋ยวเรานั่ง ดูเฉยๆละกัน เรามีหน้าที่ <laughs> นั่งดูเฉยๆ เพราะว่าช่วยอะไรเขาก็ไม่ได้ เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ เพราะว่า ตรงข้างหน้านี้เสร็จแล้ว ตรงข้างบ้านเสร็จแล้ว เหลือแค่ตรงบริเวณหลังบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปรับระดับให้มันเท่ากันมากกว่านี้ ให้มันเรียบมากกว่านี้อีกนิดนึง อันนี้เจ้าของบ้านโอเคกับงานแล้วนะคะ นี่กับที่ ทำเสร็จไปจากข้างหน้า เดี๋ยวเสร็จงานส่งงานกลับบ้านกันได้ ใกล้จะห้าโมงแล้วด้วย อันนี้คือที่ปรับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะนี่ อันนี้จะสูงกว่าตรงนู้นนะคะ เพราะว่าตรงข้างๆบ้านจะ อ่าเทปูนนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ทักเข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ นี่แมคโครกำลังจะหนีกลับบ้าน งานเล็กงานน้อยงานใหญ่ถมที่ขุดอ่าขุดสระถมที่ปรับพื้นที่หรือว่าจะลอกคลองอะไรก็คือได้หมดเลยทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะคะ ก็เหลือเก็บงานอีกเล็กๆน้อยๆก็กลับบ้านได้ โทรเข้ามาหรือว่าจะเข้ามาหน้าร้านหรือว่าจะทักข้อความมาก็ได้นะคะ รอรับงานอยู่จ้ะ